ท่องบทสวดมนต์นะโมหลายจบจนกว่าผู้หญิงสาวคนนั้นจะหายไป เรื่องที่สองเกิดขึ้นที่ตึกวิศวกรรมศาสตร์ชั้น 8 โดยมีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีอาจารย์เสียชีวิต และในลิฟต์มักจะเกิดอาการขัดข้องแปลกๆก็คือเปิด และก็ปิดทันที พร้อมกับขึ้นไปที่ชั้น 8 โดยไม่มีใครกด
เฮ้ยหน้ามันเลยเงียบคนเดียววะดูคลิปโป๊เหรอ
โป๊หน้ามึงดิ
เอ้า
แหกตาเลยดิ
ไหนไหน
ส่วนเรื่องสุดท้าย เกิดขึ้นที่ห้องเซรามิกคณะศิลปกรรมศาสตร์ ซึ่งมักจะมีผู้หญิงสาว แต่งชุดไทย สวมชฎา มายืนรำอยู่ในห้องตอนดึกๆบ่อยๆ
เฮ้ยน่ากลัวอะ
กลัวอะไรตุ๊ดก็แค่เรื่องที่เขาสร้างขึ้น
ก็มันน่ากลัวนี่หว่า
เออจริงสิ พวกมึงเคยได้ยินเรื่องเล่าที่ตึกคณะเราอย่างวะ
ยังเลยวะทำไมวะ
เออว่ามาดิ
ที่ตึกคณะเรา
มีคนเคยเห็นวิญญาณ บ้างก็เป็นเงา บ้างก็เป็นหญิงสาว พอตกดึก ก็ไม่มีใครอยากเข้ามาแล้ว ถ้าไม่จำเป็น
เชี่ย
ก็แค่เรื่องเขาสร้างขึ้นน่ะ มันไม่มีจริงหรอก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
ไม่ได้ลบหลู่เว้ยแต่กูไม่เชื่อ
เรื่องแบบเนี้ยเชื่อบ้างก็ได้
แน่จริงอ่ะคืนนี้พวกมึงมาพิสูจน์ปะล่ะ
กูว่าอย่าเลยดีกว่าพวกมึง
กลัวอะไรวะ ไม่ลองเราจะรู้ได้ไงว่าจริงไม่จริง หรือมึงไม่กล้า
เฮ้ย เอาก็เอาดิวะ
เฮ้ย
เออ
แล้วพวกมึงสองคนน่ะ
เออ เอาเอา
แล้วมึงอ่ะไง กล้าเปล่า เฮ้ย จะเปลี่ยนแรงหนาวะ เดินดีๆไม่เป็นไง
ก็กูกลัวนี่หว่า
กลัวแล้วมึงมาทำไมวะ
พูดเหมือนกูอยากมาก็เพราะพวกมึงนั่นแหละ
เหรอกูเพิ่งรู้
เอ้าอีนี่
เฮ้ยมึงหลบไปดิ
เฮ้ย มีอะไรวะ
เออ มีอะไรอ่ะ
มึงอยากรู้เหรอ อยากรู้มึงก็ไปดูเอง
อ้าวตลกแล้วไอ้ห่ามึงก็เดินไปดูดิแล้วมาบอกกู
มึงก็ไปดูเองดิวะ
ตอนแรกกูก็กลัวนะเว้ยตอนนี้กูอยากรู้ละ งั้นมึงไปกับกูปะล่ะ หรือมึงไม่กล้า
มึงย้อนกูเหรอ ไปดิ ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูไปด้วย
เออเดี๋ยวพวกกูมา
ระวังนะเว้ยพวกมึงสองคนอะ
เออ เร็วดิตุ๊ด ใครแม่งเปิดน้ำทิ้งไว้วะ เปลืองค่าน้ำคณะชิบหายเลย กูว่า ก๊อกมันคงหลวมอ่ะ เดี๋ยวกูไปปิดก่อนนะ
เออเออ รีบมาแล้วกัน
อ้าวแดนทำอะไรเนี่ยได้จักอ่ะ
พอมึงเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ
เออ ยี่ไปกับฟ้ามา ไม่เจออะไรเลยวะ
กูว่าแม่งไม่มีจริง
เฮ้ย แต่กูว่า
อ้าวป้าสวัสดีครับ
มาทำอะไรกันหรอพ่อหนุ่ม
อ๋อพวกผมมาพิสูจน์เรื่องผีที่เขากลัวนะกลัวหนาครับ
เราเจออะไรกันไหมล่ะ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะป้า
ป้าจะเล่าอะไรให้ฟังนะ ที่นี่น่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้ป้า
กลับกันไปได้แล้ว ไม่มีเรื่องเล่าอะไรทั้งนั้นแหละ
เออ กูว่ากลับกันเถอะพวกมึง
เออกลับกูบอกแล้วแค่เรื่องเล่า พวกผมกลับแล้วป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับไงวะเนี่ย มึงไปส่งกูด้วยนะ
กูว่านะเว้ย มันก็แค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก ถ้ามีมันก็ออกมาแล้ว ไม่เห็นมีโผล่มาสักตัวเลย ไปว่ากลับกันเถอะ ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ลบหลู่อีกแล้ว เมื่อคืนกูว่ากูเจอผีว่ะ
เออ กูก็เหมือนกันวะ
พวกมึงอะคิดมากไปเอง เมื่อคืนกูกับไอแดนยังไม่เจออะไรเลย มึงอะคิดมาก
ไม่เป็นไรนะฟีฟ่าเดี๋ยวเขาปลอบให้
บอกพี่อะไรกู
อ้าวพ่อหนุ่มมายืนทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับป้า เออว่าแต่ ป้ารู้จักป้าที่ ผมสั้นๆผิวคล้ำๆป่ะครับ
สั้นเหรอ ไม่มีนะทำไมเหรอ
อ๋อแล้วปกติป้าเลิกงาน4-5 ทุ่มป่ะครับ
โอ๊ยหัวค่ำอะเขาก็กลับกันหมดแล้วไม่มีใครเขาอยู่ดึกหรอก เออเสียเรื่อง
แล้วเจออะไรกันไหมล่ะ